สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ยูเคอีกแล้วค่ะ วันนี้พาผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาชมดอกไม้เมืองหนาวอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ พอดีกำลังลงดินใหม่ๆเลยค่ะ ที่สวนสาธารณะนะคะ เห็นเจ้าหน้าที่เขาลงค่ะ ลง เอาดอกไม้นี่ลงดินใหม่ๆเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ดอกเขาเล็กมากเลยนะคะ แม่สมศรีก็ไม่ทราบว่าเป็นดอกอะไรนะคะ พี่น้องค่ะ แต่เล็กมาก แต่ความสวยงามนี่ไม่แพ้ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ เหมือนเขาจัดเป็นสวนหย่อมค่ะ พี่น้องค่ะ จัดเป็นสวนหย่อมค่ะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะแพลนให้ดูนะคะ นี่เป็นสวนสาธารณะค่ะ ดอกไม้ที่สวนสาธารณะค่ะ คนก็มาเดินออกกำลังกายออกมาเดิน เปิดหูเปิดตาที่สวนสาธารณะเยอะเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ดอกไม้แต่ละชนิดนี่สวยงามสวยงามมากนี่ก็มีดอกนะคะ มองเห็นดอกหรือเปล่าเอ่ยดอกออกจะเป็นออกสี แม่ส้มไม่แน่ใจนะ สีออกน้ำเงินน้ำเงินอ่อนๆค่ะ พี่น้องดอกเล็กๆหรอก ดอกเล็กมากค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เหมือนกันนะคะ ดอกกุหลาบ ต้นกุหลาบกำลังจะบาน ดอกตูมเพียบเลยค่ะ ดอกตูมๆเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้เหมือนกันนะคะ ดอกไม้ประดับค่ะพี่น้องค่ะ เขาจัดเป็นสวนหย่อมค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสวนหย่อมนะคะ นี่เพิ่งลงดินสดๆร้อนๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เขาจะมีป้ายบอกนะคะ Their planting have been private by Friend of ไลโฮกพาร์คอ๋อเขามีเขียนไว้นะคะ พี่น้องค่ะ ดอกไม้ก็มีหลากหลายชนิดค่ะ ก็รอการเติบโตนะคะ รอการเติบโตในซัมเมอร์นี้ ดอกนี่สวยมากค่ะพี่น้อง นี่ก็กำลังจะบานนะคะ ตูมๆกำลังจะบานค่ะ ดอกสีชมพูนะคะ เพราะว่า บางต้นก็บานแล้วนะคะ บางต้นก็ยังไม่บานค่ะ ว้าว สวยงามมาก เจ้าหน้าที่เขามาจัดสวนหย่อมค่ะ ที่สวนสาธารณะนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน เยี่ยมชมสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ